มีลูกสาวสวยนะคะ ก็จะเหนื่อยนิดนึงค่ะ ใครก็รักใครก็เอ็นดูนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของสองสาวนะคะ ทั้งลิซ่าแล้วก็พี่ซูค่ะ เริ่มจากลิซ่าก่อนเลยนะคะ หลังจากที่เธอค่ะมาอัปเดตรูปภาพน้องแมวนะคะ ลงใน IG Story ค่ะ ให้ช่วยตามหาบ้านให้กับน้องแมวตัวนี้นะคะ แล้วก็มีการแท็กถึงคุณแมงค่ะ ประมาณว่าใครที่อยากได้ก็ให้ไปติดต่อคุณแมงนะคะ ซึ่งคุณแมงเธอก็เป็นช่างแต่งหน้าให้กับสาวๆ blackpink ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ คุณแมงก็เลยเอารูปนี้นะคะ ที่น้องลิซ่าโพสต์เนี่ย เอาไปรีโพสต์ใน IG Story ของเธออีกทีค่ะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นนะคะ เขียนบอกว่าลิซ่านะ ต้องเป็น angel แน่ๆเลยค่ะ ลิซ่าเนี่ยต้องเป็นนางฟ้าแน่ๆเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ยฉันก็เลยนะคะเซฟชื่อของเธอค่ะ ในมือถือของฉันนะคะว่า tinker bell ค่ะ และแน่นอนค่ะ ฉันก็คิดนะคะว่าเธอเองเนี่ยก็คงจะมีปีกนางฟ้าจริงๆด้วยแหละ อีอีขอบคุณนะคะลิซ่า เป็นยังไงล่ะคะ นี่ขนาดคนใกล้ชิดนะคะ ก็ชมกันซึ่งหน้าแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ก็น่ารักแล้วก็จิตใจดีขนาดนี้นะคะ เป็นใครเนาะจะอดใจไม่รักเธอได้ยังไงคะ ส่วนทางด้านพี่ซูนะคะ พี่สาวสุดสวยและก็แสนดีคนนี้เนี่ย แอดก็หวงเหมือนกันนะคะ พอเห็นหนุ่มๆค่ะ เข้ามาโพสต์แบบนี้เนี่ย ก็เลยขอตั้งป้อมแล้วก็ขอเข้าไปส่องก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือนะคะ แรปเปอร์หนุ่มชาวเกาหลีค่ะ Big Naughty นะคะ เขาก็มีการโพสต์ถามใน IG Story ค่ะ ประมาณว่า Q&A เนอะว่าสาวในอุดมคติของเขานั้นคือใครนะคะ แล้วเจ้าตัวค่ะก็มาตอบว่า จีซู blackpink ของเรานั่นเองค่ะ แหมเบาได้ก็เบานะคะพ่อหนุ่มนะเว้นอย่างเรานะคะ เห็นแบบนี้ก็ออกอาการห่วงสักนิดนึงนะคะ อยากจะไว้หนวดหรือไม่ก็ขัดปืนกันเลยทีเดียวอะค่ะ คุณผู้ชม ก็สาวๆของเรานะคะ ทั้งน่ารักแล้วก็แสนดีแบบนี้นะคะ ก็คงจะต้องคอยส่องกันหน่อยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยก็มีหนุ่มๆนะ คิดจะมาขายขนมจีบนะคะ สาวๆ blackpink ของเราเนี่ยพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะแอดก็เอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะ เห็นมีความเคลื่อนไหวนะคะ เพิ่มเติมค่ะ หลังจากที่ลิซ่าเนาะมาโพสต์นะคะ ตามหาบ้านให้กับน้องแมวนะคะ แล้วก็คุณแมงค่ะ ก็เลยมาชมนะคะ น้องลิซ่าแบบนี้นะคะ ก็เป็นโมเมนต์ดีๆค่ะ เลยเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า